ลองมาดู indicator ตัวที่ใช้ดูว่า เจ้ามือรายย่อยหรือนักเก็งกำไรเนี่ยได้เข้ามาซื้อหรือยังนะในตลาด ในหุ้นตัวที่เราดูอยู่นะ นี่ก็จะเป็นหุ้นปตท.นะ เราลองใช้ indicator ตัวนี้ดูตัวนี้ชื่อว่า MCDX Smart Money แต่ส่วนใหญ่จะเรียกว่า Smart MCDX นะนี่จะคล้ายๆกับ MCDX Plus แต่จริงๆอันนี้เป็นเวอร์ชั่นที่มีมาก่อน แล้วก็จะมีสีแค่3สีนะ เราก็ลองเลือกดู ว่า MCDX Smart Money จะเห็นว่ามันอยู่ใกล้กันกับ MCDX Plus นะ เห็นว่านี้จะมีอยู่3สี รายย่อยก็จะเป็นสีเขียว นักเก็งกำไรเป็นสีเหลือง แล้วก็รายใหญ่ก็จะเป็นสีแดงนะ สเกลด้านนี้เนี่ยมันจะเป็น0ถึง20 แต่นี่เราจะแบ่งครึ่งเอาแล้วกันนะ ก็คือถ้าเกิดครึ่งหนึ่งก็คือ 50% ถ้าเกิดอยู่ในระดับเนี้ยแสดงว่ารายใหญ่สีแดง ถ้าถึงอันนี้แสดงว่ามันเข้าเยอะมาก นะ เราก็จะดูร่วมกับ indicator อื่นอีกสักตัวหนึ่งนะ ลองเลือกดู อันที่เป็น trend <coughs> indicator อย่างเช่นใช้ Machine Learning Exponential Classification ใช้ประกอบกันนะ นี่ก็จะแม่นยำขึ้นเราจะเห็นว่าอันนี้เป็น ในเที่ยวเนี่ยก็จะมีจุดที่เข้าแล้วก็เส้นก็จะเป็นสีเขียวเนี่ยมันขาขึ้นนะ ถ้าขาลงก็จะเป็นสีแดงนะ เห็นว่าปตท.ในตอนเนี้ยหุ้นได้กลับขึ้นมาใหม่ นะครับนี่วันนี้ปิดที่ 37.75 บาท ตรงกับด้านล่างนี่ก็คือมีรายใหญ่เข้ามานะแต่ยังเข้ามาไม่เยอะเท่าไหร่ ลองใช้ดูนะครับ